ดึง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 ปาละปึงปะตะปุงปุงปะตะปุงปุงปะตะปุงปุงปะละปุง
แล้วมาแล้วครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ เรา จะมาเอาน้องปลาหมึกหนึ่งโตใช่ครับ combo กับข้างหลังผมเลยโอ้โหหมุนเลยไปเล็กน้อยครับเจ้าตัวนี้ EXP ไม่อั้นใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิด EXP ไม่อั้นแบบตุ้ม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 เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <laughs> คือไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าจะระเบิดตุ้มตามขนาดไหนดูคนนี้เขาก็ทำเนี่ยทุกคนดูโอ้โอ้โอ้เขียวเขียวดูเขียวเขียวโอ้โหนี่ดูแบ่งกินตดกัน ขมคอเลยทีเดียว <laughs> ในที่สุดก็ได้จับครับมาเราได้จับเลยครับ <laughs> ผมหามาตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีลูกพี่ครับเจอสักทีในที่สุด finally finally <laughs> เอาละน้องบ่าวเอาละน้องบ่าววีเอามาเดี๋ยวนี้เลยหุ่นยนต์ขโมยนี่คือการปล้นแป๊บหนึ่งครับหาหาหากันก่อนหากันก่อนเอามา ด่วน <laughs> แกไม่รอดแน่เอามาเดี๋ยวนี้เอาออโตพุตมาด่วนราคาใช่ย่อยราคาโยนมาทิ้งไปไม่ต้องสนเพราะว่าเดือนนี้ยังไงก็กินมาม่าแน่นอนนะครับเอาละช่างหัวมาม่าเรามากินปลาหมึกในเกมดีกว่า <laughs> เออ เออชีวิตเอาไปว่านะครับร้าน Bew PaKorn แล้วกันนะอันนี้เข้าสปอนเซอร์แบบงงๆแล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะเข้าจังหวะไหนแต่ขอบคุณพี่บิวมากเลยนะครับถ้าไม่มีพี่บิวอาจจะไปกินก้อนกวดอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณมากเอาล่ะหนุ่มน้อยกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปโอนตังมาเงินหายไปจากบัญชีทีไรหน้ามืดๆนะแต่ว่าเพื่อทุกคนทุกคนไอ้นี่คือผมผมย่อมได้นะทุกคนนะครับ คือทุกคนอยากดูอะไรนะผมเดี๋ยวผมสรรหามาให้นะ <laughs> กินแกบอีกแล้วเอาไปว่าก็อย่าให้มันแพงเกินไปนะครับถ้าราคานี้ก็เอ่ออืมก็โอเคอยู่ไหนเดี๋ยวไปดูลูกเราสิลูกเราคือตัวไหนนะลูก <laughs> ลูกเรานี่คือตัวไหนนะทุกคนน่าจะตัวนี้ทุกคนไม่ติดบัฟไอ้นี้โอ้โห ติดบัฟอะไรบ้างไม่รู้ เฮ้ย แล้วทำไมหลาดคนนี้ทำไมเขาเก่งจังเลยอะ <laughs> มีแลนโบแลนโบสองรอบ เฮ้ยตัวอะไรนี่โอ้ <laughs> ทุกคนดู คือเขาสุ่มแลนโบในนี้ครับเนี่ย แล้วก็ได้จุดนี้แล้วก็ระเบิดแลนโบอีกทีหนึ่งในนู้นโอ้ <laughs> ในตู้น้ำเขียวอ่ะ โอ้โหอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยไอ้นี่แลนโบแลนโบครับผมไม่เคยเห็นโอ้โหลด cooldown ไปหนึ่งร้อยวิเลยนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> โอ้ตื่นเต้นว้าวนี่คือสวนน่าจะเทพที่สุดในเกมนะตอนนี้นะทุกคนผมย้ำว่าตอนนี้นะเพราะว่า combo นี้ก็นะครับน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับสวนนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อระเบิดนะครับระเบิดที่ useless ใช้งานไม่ได้นั่นเองในอนาคต แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น คุณเจนเดอร์น่าจะ nerf แต่ก็คงไม่ได้ nerf จนตายนะครับ หรือตาย ถ้าตายด้วยผมก็ตายนะ <laughs> อ่าเอามาน้องหุ่นยนต์มา โอเค เดี๋ยวพี่อ้าแขนรับนะอ้าวอ้าวอ้าวไปไหน <laughs> เอามาดิ เน้นเน้นไป เน้นเน้นโอ้โห หมึกยักษ์ที่ผมบอกไว้เลยว่า หายากกว่าทุกอย่างในชีวิตนี้เลย <laughs> ผมหามาแล้วนะครับประมาณ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงอ่ะทุกคน <laughs> Finally ผมก็ได้กับหัวใจ เรียกได้ว่าหัวแถวนะครับ เอามาปล่อยให้ผมขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ไปครับทุกคนลาก่อนนะน้องหุ่นยนต์แมน <laughs> หมดเวลาของเราและน้องหุ่นยนต์แมน ขออนุญาตลองปล่อยดูก่อน เดี๋ยวเจอของ dupe นะครับ ของ dupe บางอันเขาจะวางไม่ได้ อันนี้โอเค <laughs> น้องมี buff อะไรบ้าง เรามาดูคร่าวๆสิเมื่อกี้เห็น สาม นาทีแวบๆ โอ้มี buff เดียวครับ แสดงว่าอาจจะขาด buff normal เอาละไม่ต้องพึ่งพร่ำทำเพลงครับ ไม่ต้องออกเกมด้วย <laughs> ไม่ต้องเข้าเซิร์ฟส่วนตัวน้อง ยืมเซิร์ฟเวอร์หน่อย มาลองหน่อยครับ เอา small นะครับ มาลองดูหน่อยสิ น่าจะลืมใส่เจ้าตัวนี้นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย craft ยากแล้วก็น่าจะเสีย Robux นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูโอ้ เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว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 เฮ้ยปลาหมึกนี่อะไรเนี่ยออกไปออกไปด่วน ต้องเอาเอ่อต้องใส่อะไรนะ ต้องใส่คาปิบาร่าอย่างเดียวนะครับเออคาปิบาร่า golden golden อ่ะใส่เข้าไปอ่ะใส่เข้าไปอ่ะอ่ะตอนนี้ขาดตัวอะไรที่ไม่ได้ใส่ใส่หมดแล้วทุกคน ตอนนี้อ่ะพลังเขาหนึ่งนาทีครับนี่เริ่มก๊อปปี้เริ่มคั่งเริ่มก๊อปปี้เห็นไหมทุกคนมันเริ่มเริ่มขึ้นมาเยอะขึ้น <laughs> เริ่มมาแบบโยยับโยยับตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับ เริ่มตุ๊บตับแล้วเริ่มตุ๊บตับแล้วโอ้โหโอ้โห small small toy small toy โอ้โหผมมีอยู่ห้าอันผมซื้อเพิ่มทำไม เอาละอ่าหมึกยักษ์หมึกยักษ์อยู่ไหนหมึกยักษ์ชับ เรียบร้อย ใส่แล้วทุกคนหมึกยักษ์มาดู อ๋อ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งนาทีโอ้ปั๊มไม่อั้นครับทุกคน คือหนึ่งนาทีเนี่ยทุกคนดูนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะลดนะครับลด cooldown เนี่ยแปดสิบวินาที ก็คือหนึ่งนาทีครึ่ง แต่ว่านี่เหลือหนึ่งนาทีก็คือแบบดูทุกคนเขาจะเลลี่เลลี่อยู่ตลอดอ้าว เอาปลาหมึกค้างแล้ว อันเนี้ยนะเลลี่ตลอดเลลี่ครับ lady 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 ไม่ใช่เลลี่ <laughs> lady ปุ๊บแล้วก็ส่งให้ปลาหมึกอีก อีกทีหนึ่งปลาหมึกเลลี่ <laughs> ทุกคนดูตรงนี้ เฮ้ยมันวนกันไปอ่ะมันวนกันไปแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหคาปิบาร่าผมอะไรจะเกิดอะไรบ้างเนี่ยแป๊บหนึ่งนะอ่าอ่าอ่าเป็นไงเป็นไง bug ไปแล้วอ่ะไหนไหนดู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 ครับดูให้ EXP นะครับคาปิบาร่าไปสิบเอ็ดรอบสิบห้ารอบ อีกสิบเอ็ดรอบสิบสองรอบอ่ะฮะแล้วก็น่าจะวนอีกใช่ไหมน่าจะวนอีกรอบหนึ่ง อืมหืมวนไปเรื่อยๆครับนี่มาอีกรอบหนึ่ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ อือหืออือหือเดี๋ยวลองกับลองกับเจ้าทีเร็กยักษ์ดีกว่า <laughs> ทีเร็กยักษ์นะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อเรียกได้ว่าเอาไปย่อยนะครับทุกคนก็คือเสียงโบนเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เป็น rainbow ซะส่วนใหญ่ไปเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตู้นะลองดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรเสียใจด้วยอ่ะ ไม่อยากเอาใส่ตู้เลยโอ้ โอ้แต่ว่ามันเป็นการทดลองนะสิ อืมเอาไงดีอะทุกคนอ่าเอาเอาโอเคเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า <laughs> ทำใจไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่คาปิบาร่าก่อนแล้วกันเอาสักตัวหนึ่งอันนี้ขออนุญาตลองทดลองดูนะถ้าสมมติเขาเวลหนึ่งเนี่ยคาปิบาร่าจะข้างแค่ไหนนะครับถึงจะขึ้นแบบเวลแบบเวลแบบสักห้าสิบนะครับทุกคนอ่ะมาครับลองดูนะครับโอเคเราใส่เจ้าคาปิบาร่าตัวเล็กไปนะครับตัวนี้โอ้โหดูทุกคนยาวเหยียดเลยอ่ะ ยาวแบบ ยาวจริงๆครับอ่ะขออนุญาตเอาเวลหนึ่งมาสักตัวเอามาทดลองดูหน่อยนะครับอ่ะเอามาสี่สิบเก้า Robux ไปครับเสียงไม่มีไม่ได้ นี่เสียงเราจะไม่มีไม่ได้มีหูมีตา มีหูหามีตาไม่โอเคตัวอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยฟาร์มต่อนะเจ้า rainbow แต่ว่ามาก่อนเลยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระเบิดกันเองเฮ้ย <laughs> ใส่ไปปุ๊บทุกคนดูให้ดีนะครับ อ่าเวลหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอรอให้น้องนะครับ อ่าเริ่มส่งเริ่มส่ง ตุ้มตุ้มตุ้มเวลสิบสองแล้วครับ สิบสองแล้วก็ส่งให้ตัวเก่าอีกตัวเก่าก็ส่งมาอีก <laughs> ทุกคนสังเกตดูเขียวๆนะ เขียวๆอ้าว เอาเขียวๆมีแค่นี้ ผมว่านะผมต้องมี octopus เนี่ยอีกสักตัวหนึ่งอะทุกคนมันจะได้วนไปแบบวนไปแบบรัวๆแต่ว่า octopus จะให้ซื้อเพิ่มก็กระไรอยู่นะอ่าโอเคโอเค ไอ้นี่อาจจะติดขัดเล็กน้อยนะบางทีอ่ามาดูครับคาปิบาร่าครับได้ได้ได้ buff ไป นะครับ ได้ buff ไปฟึบแล้วก็เจ้าปลาหมึกก็ระเบิดต่อ เจ้าตัวนี้ก็ระเบิดต่อนะฮะระเบิดกันไประเบิดกันมาครับ อือฮึคาปิบาร่าก็คือเวลสามสิบแล้วครับ ภายในระเบิดแค่สองรอบนี่ปลาหมึกก็ระเบิดอีกนะครับนี่เป็นไงโอ้ แล้วนี่ก็ระเบิดอีกโอ้โห วัด แล้วก็วนไปแบบนี้แล้วก็ระเบิดอีกระเบิดอีก แล้วก็อ่ะปลาหมึกก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งครับปลาหมึกหมุนหมุนปุ๊บระเบิดอีกรอบอ่ะใช่เลย ระเบิดปุ๊บอีกตัวหนึ่งรี cooldown เรียบร้อยอีกตัวนึงก็กรีดออกมาแล้วก็รี cooldown ให้ปลาหมึกปลาหมึกก็หมุนอีกรอบหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เย็นเย็น แล้วปลาหมึกก็หมุนเรียบร้อย สีเขียวมาแล้วครับก็ให้ตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ระเบิดอีกรอบหนึ่งโอ้ เฮ้ยวนเฮ้ยทุกคนมันวนกันจริงๆเนี่ย แล้วดูเลเวล โอ้ โอ้ โอ้โอ้ปุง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 เนี่ยอันนี้คือไม่ติดขัดเลยนะทุกคนเนี่ย <laughs> ทุกคนดูเลเวล what นี่มันอะไร what มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ๋อทุกคนดูเอาโอ้แล้วมาเป็นข้อทุกคนดูโอ้โห โอ้โห เอางี้ทุกคนผมเนี่ยผมคิดว่าผมหาเจ้า T-Rex หน้าตอนนี้นะผมหา T-Rex Rainbow ได้แน่นอนครับทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้เนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีหรือว่าสองนาทีเนี่ยน่าจะเวลห้าสิบนะครับทุกคนเห็นไหมดูดูตุ้ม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  <laughs> นี่คือถ้ามีแบบ octopus เยอะกว่านี้นี่น่าจะแบบ บุ้มบั้มบุ้มบั้มหนักกว่านี้อีกนะทุกคน โอ้โห อือหือดูทุกคนดูเลเวลเลเวลไม่มีอันไหนเพิ่มเยอะเท่า <laughs> ไม่มีอันไหนนะเพิ่มเยอะเท่านี้แล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะผ่านไปสักนานแค่ไหนยกเว้นสัตว์ในอนาคตเนี่ยมันจะ bug แบบทีเดียวเวลร้อยไปเลยแต่นี่คือจุดสูงสุดเท่าที่ผมเคยเล่น Grow a Garden มาอ่ะอันนี้คือ bug จบแล้วเนาะก็คืออ่ายกเลิกการส่งกันแล้วอ่าแต่ว่าก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากสิบวิ <laughs> คือมันก็มีโอกาสที่แบบคาดเคลื่อนกันนะไม่เป๊ะกันนะครับแนะนำว่าให้มีปลาหมึกสองตัวแต่ถามว่าหาได้ไหมไม่ได้ครับ <laughs> ปลาหมึกบ้านนู้นเป็นไงบ้างเนี่ยปลาหมึกสายลุงครับทุกคนดูโอ้โห ปลาหมึกแลนโบ แลนโบอืมเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากนะครับน่าจะไปไกลกว่าผมอีกนะปลาหมึกแลนโบเนี่ย ตุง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 ครับตุงตุงตุ้มตามตุ้มตามเลยครับดูคาปิบาร่าเพิ่มไปโต๊ะเบาะเบาะแล้วห้าสิบเรียบร้อยไปคาปิบาร่าไปอันนี้คือทำให้ดูนะครับว่าไวแค่ไหน มันไวเกินอ่ะ ไวจนแบบน่ากลัวเลยอ่ะ ไม่ไม่ต้องกลัวตัวเราเพราะว่ายังไงก็โดนแก้อยู่แล้ว <laughs> โอ้ไม่นะอ่าทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไป T-Rex Rainbow ขออนุญาตไปทำใจก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนี้ทำใจไปนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้ ก็เป็น combo นรกแตกที่ผมสร้างขึ้นมาผมเห็นคนทำขึ้นมาแล้วก็ผมหาได้เรียบร้อยนะครับสุดๆในเกมแล้วตอนนี้ไม่มีไม่น่าจะมีสุดกว่านี้แล้วนะครับบั๊กนี้น่าจะสุดแล้วโอเคเอาไว้เจอใหม่ คลิปหน้าเป็น T-Rex Rainbow นะครับ See you ครับ <laughs> โหดมากโหดมาก